3 2 1 0 สวัสดีครับ พบกับผม เลฟไทยแลนด์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ เพื่อนมาให้หน่อยนะครับ มันนานเข้าจังวะ รีบเร็วๆ ดิ เอาหรือเปล่า แอลดิ เจ็บ เราเพิ่งเล่นนะครับ อย่าว่ากัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ่อยๆ ก็ขออภัยด้วยครับ บ้านมันเสียงอะไรครับ ดักด้วย สวัสดีท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ผิด ขอโทษครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเบส เดอะสตาร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นตกปลา เล่นเบื่อๆ นะครับ มันไม่มีอะไรเล่นอะ เกมก็ยังไม่โหลดมาเนี่ย เดี๋ยวผมไปอัดคลิปไว้สัก 10 ไว้อะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ตะกี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมก็ยังไม่รู้เลย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ โทษที อย่างไรผมก็จะเอาไมน์คราฟต์มาแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปหาไมน์คราฟต์มาเล่นซะแล้ว โอ้โห สองดาวก็ยังไม่ได้เลย เหี้ยจริงๆ อะ แล้วครับ ผมเป็นหวัดน่ะ เออ เป็นหวัดน่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ประมาณสองดาวแล้วเนี่ย ขายแม่งไปเลยเนี่ย รีบเข้าสิเว้ย เออ สกี้เป็นอะไรอีกวะ เป็นดูอะ